บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ก่อนสงกรานต์ใช่ไหมจะได้ มีตังไปจับจ่ายใช้สอยนะ ก็เราอยากเร็วที่สุดนะแต่ขอให้ ถ้าจะออกมานี่ต้องมีความมั่นใจและระบบนี่ไม่สะดุด อันนี้ต้องดูให้ชัวร์ก่อนนะครับ อันนี้สัปดาห์นี้เป็นเรื่องเทคนิคที่เราทดสอบ เป็นเรื่องเทคนิค ส่วนสัปดาห์ที่สองนี่ผู้ ฝ่ายบริหารจะมาดูแล้วว่าระบบนี้ เมื่อจะออกแล้วเนี่ยมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง จะมีการเทสอีกครั้งหนึ่ง
คือท่านนายกจะมาดูด้วย
เข้าใจว่าอย่างนั้น
จะมาดูว่าการซื้อขายเป็นยังไงการโอนเป็นยังไง
ผมยังไม่ทราบนะว่าท่านนายกจะมาดูหรือเปล่านะครับแต่ก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับท่านคงอยากมาดูเข้าใจ
ยินดีกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รอคอยการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 เฟสที่ 4 แล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนล่าสุดค่ะ ในส่วนของคุณประเสริฐจันทรวงทอง รองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีออกมายืนยันว่าเฟส 3 เงินหมื่นกลุ่มแรก 16 ปีถึง 20 ปี จะได้รับเงินก่อนสงกรานต์แล้วก็ระบบมีการทดสอบแล้วนะคะ และเตรียมที่จะทดสอบระบบแล้วก็เปิดให้ใช้งานภายในวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้ หลังจากนี้รอทางรัฐบาลเคาะวันแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชน เข้าไปตรวจสอบสถานะว่าท่านเป็นผู้ผ่านเกณฑ์ไม่ผ่านเกณฑ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ นอกจากนี้คุณประเสริฐจันทรวงทองยังยืนยันว่าเฟส 3 ค่ะ จะมีการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชน ก่อนสงกรานต์อายุ 16 ปีถึง 20 ปีในช่วงก่อนสงกรานต์นี้อย่างแน่นอน พร้อมกับกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ดูในเรื่องของการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่า นอกจากนี้นะคะยังมีการยืนยันว่าในส่วนของเฟสที่ 4 นะคะ เตรียมความพร้อมได้เลย รัฐบาลมีงบประมาณแล้วก็เตรียมงบประมาณไว้แล้ว ยืนยันว่าเฟส 4 โครงการนี้จะได้รับการสานต่อจากทางรัฐบาล และแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนอายุ 21 ปีถึง 59 ปีอย่างแน่นอน ผ่านในส่วนของแอปพลิเคชันทางรัฐ Digital Wallet นะคะ ที่ใช้จ่ายผ่านทางธนาคาร และก็เชื่อมโยงกับ mobile banking ของทางธนาคารทั่วประเทศค่ะ
ครับความคุ้มค่าเวลาเราคุยถึงความคุ้มค่าแล้วก็เรื่องของประโยชน์ต่อระบบเศรษฐกิจเนี่ยเรามองในหลาย ๆ มิตินะครับในส่วนของตัวโครงการเฟส3ต่าง ๆ เนี่ยหรือเฟสอื่น ๆ ที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการมองเรามองทั้งเรื่องของการ พัฒนาเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับซึ่งอันนี้สำคัญนะครับเราให้ความสำคัญเป็นลำดับต้น ๆ เลยนะครับว่า ลองคิดภาพถ้าประเทศไทยมีการพัฒนาในระบบดิจิทัลแบบก้าวกระโดด แล้วก็คนเข้ามาใช้ในระบบดิจิทัลเยอะ ทุกคนมี digital adoption เยอะ อันนี้คือมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ประเทศที่พัฒนาทางด้านดิจิทัลช้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ล้าหลังแล้วก็คนที่ตามเขาไม่ทันนะครับเราต้องการให้ประเทศของเราเนี่ย มีการพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างก้าวกระโดดให้ได้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะทำให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับเราต้องไม่ลืมความคุ้มค่าในมิติของการลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะครับต้องอย่าลืมว่ากลุ่มนี้ ที่เป็นในเฟส3เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้น้อยมีกลุ่มที่มีเงินฝากน้อยนะครับเงินฝากก็แค่ 500,000 เองนะครับก็กลุ่มนี้ก็จะมี รายได้น้อยมีเงินฝากน้อยมีความเปราะบางนะครับเพราะฉะนั้นก็การกระจายเม็ดเงินให้คนกลุ่มนี้ก็จะช่วยทำให้เกิดการลดความเหลื่อมล้ำของประเทศซึ่งนั่นคืออีกหนึ่งประโยชน์ซึ่งสำคัญนะครับและอีกหนึ่งประโยชน์ก็คือเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราก็ต้องรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขาที่เรียกว่าขาขึ้นนะครับเราก็ต้องรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจ ให้ประคองอยู่ให้มีแรงส่งทางเศรษฐกิจต่อเนื่องไปครับรัฐบาล ให้ความสำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ความสำคัญกับการรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจนะครับคนที่ลงทะเบียนทางรัฐและมีการลงทะเบียนสำเร็จแล้วก็ผ่านเงื่อนไขต่างๆที่เรากำหนดเนี่ยก็จะได้รับเงิน จะมีทั้งหลายๆแบบนะครับแต่อาจจะบางส่วนอาจจะไม่ได้อยู่ในงบก้อนนี้นะบางส่วนอาจจะใช้งบก้อนอื่นบางส่วนอาจจะใช้เรื่องของการสูญเสียรายได้ของรัฐบาลเรื่องของการดูเรื่องภาษีอะไรต่างๆก็จะมีทั้งมาตรการทางด้านภาษีมาตรการทางด้านสินเชื่อมาตรการทางด้านกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการทางด้านกระจายเม็ดเงินต่างๆเหล่านี้ก็จะพรั่งพรูออกมาในช่วงไตรมาส 2ไตรมาส 3
วันนี้นะคะมีความชัดเจนจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยเดี๋ยวนันพาคุณผู้ชมไปติดตามเลยค่ะ
ดิจิตอลวอลเล็ตเฟส3เฟสของคนที่อายุ 16 ถึง 20 ปี ก่อนหน้านี้ถ้าฟังจากรัฐบาลเนี่ยก็บอกว่าน่าจะได้ประมาณสักปลายมิถุนาหรือว่าต้นกรกฎาคม แต่ว่าล่าสุดครับวันนี้นะ คุณประเสริฐจันทรรวงทองนะครับรัฐมนตรี DE เนี่ยซึ่งท่านก็เป็นคนดูระบบ Open Loop ในการโอนจ่ายระบบเกี่ยวกับการจ่ายเงินของ Digital Wallet เนี่ยท่านก็บอกว่า ตั้งเป้าว่าจะโอนเงิน Digital Wallet ซึ่งมันเป็นเงินดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะในกลุ่ม 16-20 ปีเนี่ย ช่วงประมาณ เดือนเมษายนก็คือเดือนหน้าอาจจะก่อนสงกรานต์ด้วยซ้ำนะอันนี้คือที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะ คือมันเร็วกว่าตอนที่คาดการณ์กันไว้แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ถามรัฐมนตรีคนอื่นนะว่ามันเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าหรือว่า เป้ายังเป็นเหมือนเดิมก็คือมิถุนากรกฎานะแต่คุณประเสริฐวันนี้บอกแล้วว่าสงกรานต์เนี่ย 16-20 ปีน่าจะ เริ่มที่จะโอนได้ 18 มีนาคมเนี่ยมีการทดลองระบบไปแล้วทดลองระบบในเรื่องของการโอนเงินเป็นยังไงอะไรยังไงตอนนี้สัปดาห์นี้ก็น่าจะรู้ว่ารอบแรกเนี่ยทดสอบแล้วเป็นยังไงอีกรอบหนึ่งที่จะทดสอบก็คือรอบวันที่ 24-31 มีนาคมจะทดสอบอีกรอบหนึ่ง โอ้เดี๋ยวรอตรวจสอบนะเพราะว่าไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตมันก็กลับไปกลับมาเนาะล่าสุด สงกรานต์อีกแล้ว
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ